ผมจะบอกงี้ครับ การขายสินค้าบน Amazon เราเป็นคนเลือกได้นะฮะว่าเราจะอยู่กลุ่ม Mass Product หรือ Niche Product แม้ว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็สินค้าเรารู้อยู่แล้วเราเป็น Mass อะแต่บน Amazon ครับ การค้นหาสินค้ามันใช้อะไรฮะ keyword ต้องไหมฮะ ตัวท่านจะเอา keyword ของสินค้าของตัวเองไปผูกกับคำไหน ทีนี้เวลาเราขายสินค้าบน Amazon อย่างเช่นกีตาร์ด้านหลังเนี่ยมันคือกีตาร์แต่มันก็จะมี sub keyword กีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์สำหรับเด็ก กีตาร์ตัวเล็ก กีตาร์ตัวใหญ่ กีตาร์โบราณ กีตาร์พลาสติก กีตาร์ไม้ กีตาร์หลังเต่า นี่คือ Niche Product ทั้งหมดเลยครับ มันอยู่ที่ว่าตัวท่านจะเลือกสินค้าของตัวท่านเอง หรือใช้ keyword ของตัวท่านเองในมุมไหน สาเหตุที่ผมเชียร์ให้ขายแบบใช้ keyword รองหรือ Niche Product มากๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะในการขายสินค้าช่วงแรกบน Amazon เนี่ยมันจะทำให้ตัวสินค้าของท่านขายออกง่ายขึ้น ถ้าท่านไปเลือกเฉพาะคำว่ากีตาร์อย่างเดียว ใน listing ของตัวท่านมีแต่คำว่ากีตาร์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 อย่างเดียว ยากมากครับที่ Amazon จะช่วยดันสินค้าของตัวท่านให้ขายออก แต่ถ้าท่านใช้กีตาร์สำหรับเด็กกีตาร์หลังเต่ากีตาร์โบราณกีตาร์ตัวเล็กสำหรับคนตัวเล็กอีกทีอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้การมองเห็นเนี่ยจากคนกลุ่มเล็กๆเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งตัวท่านแข็งแรงรู้ว่ากีตาร์ของตัวท่านเอง เหมาะสำหรับที่จะขายให้กลุ่มคนโดยทั่วไปแล้ว ท่านก็ขยับมาใช้ keyword หลักก็ได้ครับ นี่คือเคล็ดลับดีๆที่ผมเอามาแจกฟรีๆในช่องของผมเองนะฮะ อยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวในการขายสินค้าบน Amazon ให้คลิกลิงก์ที่ bio ด้านบนได้เลย